ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนหน่วยที่ 1 เรื่องเศษส่วน อันดับแรกนะคะ เราไปรู้จักจำนวนที่มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2กันก่อนเลย เด็กๆเห็นรูปนี้ใช่ไหมคะ เป็นรูปวงกลมถูกแบ่งเป็นกี่ส่วนคะ 2ส่วนนะคะ ดังนั้นส่วนทั้งหมดของเราก็คือ 2 แล้วถ้าแม่ครูระบายสีหรือแรงเงาไป 1 ส่วน ตรงนี้ถ้าเขียนเป็นในรูปเศษส่วนจะเท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ เศษ1ส่วน2นั่นเอง เศษ1ส่วน2นะคะ มีความหมายอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือแปลว่าครึ่งนั่นเองค่ะ เอ๊ะ แล้วรูปนี้ล่ะ มีทั้งหมดกี่ส่วน มี4ส่วนนะคะ แล้วถ้าแม่ครูระบายแรงเงาไปครึ่งหนึ่ง คือกี่ช่องลูก ครึ่งหนึ่งของ4 คือ 2 ช่องนั่นเอง ก็จะได้เศษ2ส่วน4นะคะ รูปถัดไปรูปนี้เลยมีทั้งหมดกี่ช่องคะ มี 8 ช่องใช่ไหมคะ แล้วครึ่งหนึ่งของ 8 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับ 4 ช่องนั่นเอง ก็จะได้เศษ4ส่วน8นะคะ อันนี้ล่ะลูก มีกี่ช่องเอ่ย มีทั้งหมด 10 ช่องนั่นเองนะคะ แล้วครึ่งหนึ่งของ 10 มีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับ 5 ช่องนั่นเองค่ะ ถูกต้องค่ะ ก็จะอ่านว่าเศษ5ส่วน10ค่ะ ค่ะ คำว่าครึ่งหนึ่งนะลูก มีความหมายอีกความหมายหนึ่งก็คือคำว่าหาร2นั่นเอง เช่นเด็กๆมีเค้กอยู่4ชิ้น นำไปแบ่งให้เด็ก2คน จะได้คนละกี่ชิ้นคะ ก็จะได้คนละ2ชิ้นนั่นเอง ถูกไหมคะ หรือถ้าเด็กๆมีเค้กอยู่4ชิ้น เก็บไว้กินครึ่งหนึ่ง เด็กๆกินไปครึ่งหนึ่ง แล้วเด็กๆเก็บไว้อีกครึ่งหนึ่ง ก็จะเหลือแบบนี้ใช่ไหมลูก กินไปครึ่งหนึ่งเหลือครึ่งหนึ่ง แสดงว่าเหลือกี่ชิ้นคะ เหลือ2ชิ้น เลข2เนี่ยที่มาเราก็สามารถเอาจำนวนเค้กทั้งหมดมาหารด้วย2นั่นเองค่ะ ก็จะได้4หาร2เท่ากับ2นะคะ ต่อไปครึ่งหนึ่งของ8ล่ะ นำ8มาหาร2จะเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ4นั่นเอง ก็เศษ4ส่วน8ก็จะมีค่าก็คือเป็นครึ่งหนึ่งหรือเศษ1ส่วน2นะคะ แล้วส่วน10ล่ะคะ ครึ่งหนึ่งคือนำ10มาหาร2ผ่าครึ่งเลยก็จะเท่ากับ5นะคะ ก็จะได้เศษ5ส่วน10นั่นเอง มีค่ากับครึ่ง ต่อไปเราจะคิดเลขแบบเร็วๆไม่มีภาพประกอบแล้วบ้างนะคะ ครึ่งหนึ่งของ20จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย20หาร2คือ10นะคะ ถ้าเรามีขนม20ชิ้น ไปแบ่งเป็น2กองก็จะได้กองละ10ชิ้นเนาะ โอเค ต่อไปค่ะ ถ้าเป็น16ล่ะ ส่วนด้วย16ครึ่งหนึ่งของ16ก็คือ16หาร2คือ8นั่นเองค่ะ ต่อไป12ค่ะ ครึ่งหนึ่งของ12คือ12หาร2คือ6นะคะ ต่อไป30ค่ะ ครึ่งหนึ่งของ30หรือ30หาร2คือ15นั่นเองค่ะ จำนวนนี้ก็จะทำให้เป็นเศษ1ส่วน2หรือทำเป็นครึ่งได้แบบนี้นะคะ คือ10ข้อแรกก็เศษ10ส่วน20เศษ8ส่วน16เศษ6ส่วน12เศษ15ส่วน30ค่ะ ต่อไป ครึ่งหนึ่งค่ะ ครึ่งหนึ่งของ24คือ24หาร2ได้12ค่ะ ถูกต้อง ครึ่งหนึ่งของ18ค่ะ18หาร2ได้9นะคะ ครึ่งหนึ่งของ40ค่ะ40หาร2ได้20นะคะ ครึ่งหนึ่งของ50ค่ะ50หาร2ได้25นะคะ ต่อไปเรามาหากันค่ะว่าจำนวนไหนที่มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2หรือมีค่าเท่ากับครึ่งบ้างลูก ถ้าสมมติแม่ครูคลิกแล้วเป็นสีแดง แสดงว่าข้อนั้นไม่ใช่ครึ่งหนึ่งนะคะ อาจจะน้อยกว่าครึ่งหรือมากกว่าครึ่ง ถ้าคลิกแล้วเป็นสีเหลืองแสดงว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ มาดูพร้อมกัน ข้อ A เด็กว่าใช่ไหมลูก เป็นครึ่งหนึ่งไหม คำตอบคือ ไม่ถูกนะคะ เพราะครึ่งหนึ่งของ6ต้องเป็น3 ดังนั้นถ้าจะได้ครึ่งก็คือเศษ3ส่วน6นะคะ ข้อ B ค่ะ เด็กๆคิดว่าเป็นครึ่งหนึ่งไหม คำตอบคือเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ10หาร2ก็เท่ากับ5นั่นเอง ข้อ C เด็กๆว่าเป็นครึ่งไหมลูก ข้อ C เป็นครึ่งหนึ่งนะคะ12หาร2ก็ได้6ค่ะ เป็นครึ่งหนึ่งพอดี ข้อ D ล่ะคะ เด็กๆว่าเป็นครึ่งหนึ่งไหม36หาร2ได้18นั่นเองค่ะ เป็นครึ่งหนึ่งถูกต้องค่ะ ข้อ E เด็กๆว่าเป็นครึ่งหนึ่งไหมลูก ข้อ E เป็นครึ่งหนึ่งนะคะ 22 หาร 10 หาร 2 นะคะ ก็จะเท่ากับ 11 ถูกต้องค่ะ ข้อ F เด็กๆว่าเป็นครึ่งหนึ่งไหม ข้อ F เฉลยคือ เป็นครึ่งหนึ่งนะคะ 30 หาร 2 ก็จะเท่ากับ 15 ค่ะ ข้อ G เด็กๆว่าเป็นครึ่งหนึ่งไหมลูก เฉลยคือ ข้อ G ไม่เป็นครึ่งหนึ่งนะคะ 16 หาร 2 ก็จะเท่ากับ 8 นะคะ ต้องเป็นเศษ 8 ส่วน 16 ถึงจะเป็นครึ่งหนึ่ง ข้อ H เด็กๆว่าเป็นครึ่งหนึ่งไหม เฉลยคือ ไม่เป็นนะคะ 20 หาร 2 จะเท่ากับ 10 นะคะ ดังนั้นข้อนี้ถ้าเป็นครึ่งหนึ่งจะได้เท่ากับเศษ 10 ส่วน 20 ค่ะ ต่อไปข้อ I เด็กๆคิดว่าเป็นครึ่งหนึ่งไหม เฉลยคือ ไม่เป็นนะคะ 8 หาร 2 จะเท่ากับ 4 ถ้าเป็นครึ่งหนึ่งจะต้องเท่ากับเศษ 4 ส่วน 8 ค่ะ เข้าใจเด็กๆคิดว่าเป็นครึ่งหนึ่งไหมคะ เฉลยไม่เป็นนะคะ ครึ่งหนึ่งของ 12 ก็คือ 6 ค่ะ ถ้าจะครึ่งหนึ่งได้ต้องเป็นเศษ 6 ส่วน 12 ค่ะ ต่อไปข้อ K ค่ะ เด็กๆคิดว่าเป็นครึ่งหนึ่งไหมคะ เฉลยคือ เป็นครึ่งหนึ่งนะคะ 18 หาร 2 เท่ากับ 9 ดังนั้นเศษ 9 ส่วน 18 ก็เลยเป็นครึ่งหนึ่งหรือเท่ากับ1ส่วนเศษ 1 ส่วน 2 นั่นเองค่ะ ข้อ L ค่ะ เด็กๆคิดว่าเป็นครึ่งหนึ่งไหมคะ เฉลยคือ เป็นครึ่งหนึ่งนะคะ เศษ24 นะคะ เมื่อนำมาหาร 2 จะเท่ากับ 12 ค่ะ ดังนั้นเศษ 12 ส่วน 24 จึงเป็นครึ่งหนึ่งหรือมีค่าเท่ากับเศษ 1 ส่วน 2 นั่นเองค่ะ ต่อไปเลย เรามาดูกิจกรรมวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมการเปรียบเทียบเศษส่วนโดยใช้เศษ1ส่วน2เป็นเกณฑ์ หรือใช้ความครึ่งหนึ่งเป็นเกณฑ์นั่นเองนะคะ มาดูว่าแต่ละจำนวนมีค่าเป็นอย่างไรบ้าง ตัวแรก เศษ3ส่วน8 เด็กๆคิดว่าจำนวนนี้มีค่าเป็นอย่างไร มี3คำตอบให้เลือกนะคะ คือน้อยกว่าครึ่ง ครึ่ง แล้วก็มากกว่าครึ่งค่ะ เฉลยข้อนี้คือ น้อยกว่าครึ่งค่ะ บางคนยังดูไม่เป็นนะคะว่าดูยังไง ถ้าครึ่งหนึ่งของ8ต้องเป็นเลขอะไรลูก 8หาร2ก็คือ 4 นะคะ แต่เลข3มันน้อยกว่า4เนาะ ก็เลยเป็นน้อยกว่าครึ่งนะคะ ต่อไปเศษ3ส่วน6ค่ะ เป็นครึ่งหนึ่งพอดีนะคะ เพราะว่า6หาร2ได้เท่ากับ3นะคะ ต่อไปค่ะ เศษ1ส่วน4ค่ะ เป็นครึ่งหนึ่งไหมลูก เศษ1ส่วน4มีค่า น้อยกว่าครึ่งนะคะ เพราะว่า4หาร2เท่ากับ2นะคะ แต่1มันน้อยกว่า2ก็เลยน้อยกว่าครึ่งหนึ่ง ต่อไป เศษ10ส่วน10ค่ะ ตัวนี้ มากกว่าครึ่งนะคะ มีค่าเท่ากับ1เต็มๆเลยถ้านำมาหารกัน จำนวนนี้นะคะ ถ้าครึ่งหนึ่งของ10คือ10หาร2เท่ากับ5นะคะ ซึ่ง10ก็มากกว่า5ก็มากกว่าครึ่งหนึ่งอยู่แล้ว จำนวนต่อไปเลยค่ะ เศษ5ส่วน20ค่ะ เฉลย น้อยกว่าครึ่งนะคะ เพราะว่าครึ่งหนึ่งของ20ก็คือ20หาร2เท่ากับ10ค่ะ แต่5น้อยกว่า10ก็เลยน้อยกว่าครึ่งค่ะจำนวนถัดไปค่ะ เศษ10ส่วน16ค่ะ เฉลยคือ มากกว่าครึ่งนะคะ เพราะว่า16นะคะ เมื่อนำมาหาร2จะเท่ากับ8นะคะ ซึ่ง10มากกว่า8ค่ะ จึงมากกว่าครึ่งหนึ่ง ต่อไป เศษ11ส่วน12ค่ะ มากกว่าครึ่งนะคะ เพราะว่า12เมื่อนำมาหาร2จะเท่ากับ6นะคะ ซึ่ง11ก็มากกว่า6ก็เลยมากกว่าครึ่งหนึ่ง ต่อไป เศษ14ส่วน30ค่ะ เฉลยคือ น้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าครึ่งหนึ่งของ30คือ15ค่ะ แต่14น้อยกว่า15ดังนั้นน้อยกว่าครึ่งหนึ่ง ข้อถัดไปเลยค่ะ เศษ7ส่วน18ค่ะ มัน น้อยกว่าครึ่งนะคะ เพราะว่าครึ่งหนึ่งของ18ก็คือ9นะคะ7ก็น้อยกว่า9ก็เลยน้อยกว่าครึ่งหนึ่ง ต่อไปเศษ25ส่วน50ค่ะ คำตอบคือ มีค่าเป็นครึ่งหนึ่งพอดีนะคะ เพราะ50หาร2เท่ากับ25ค่ะ25ก็เป็นครึ่งหนึ่งพอดี ข้อถัดไป เศษ8ส่วน14ค่ะ เฉลยคือ มากกว่าครึ่งนะคะ เพราะว่า14หาร2เท่ากับ7นะคะ8ก็มากกว่า7จึงมากกว่าครึ่งค่ะ ต่อไป40เศษ40ส่วน100ค่ะ เฉลยคือ น้อยกว่าครึ่งนะคะ เพราะว่า100หาร2ได้50แล้ว40น้อยกว่า50ดังนั้นก็ต้องน้อยกว่าครึ่งหนึ่ง ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นภาพให้เด็กๆลองตอบคำถามดูนะคะ ภาพนี้เป็น มีค่าเป็นอย่างไร เป็นน้อยกว่าครึ่ง เป็นครึ่ง หรือเป็นมากกว่าครึ่งคะ เฉลยคือ เป็นครึ่งหนึ่งพอดีนะคะ ภาพที่2และภาพที่3ค่ะ เป็นอย่างไร น้อยกว่าครึ่ง เป็นครึ่ง หรือเป็นมากกว่าครึ่งคะ เฉลยคือ มากกว่าครึ่งนะคะ ภาพถัดไปค่ะ 2ภาพสุดท้ายเป็นอย่างไร น้อยกว่าครึ่ง เป็นครึ่ง หรือมากกว่าครึ่งคะ เป็นน้อยกว่าครึ่งนะคะ เมื่อเด็กๆนำทั้ง 3 จำนวน 3 ข้อความนี้มาเรียงกัน ถ้าเรียงจากน้อยไปมากเด็กๆคิดว่าอันไหนอยู่น้อยที่สุดคะ ต้องเป็นน้อยกว่าครึ่งตามด้วย ครึ่งและสุดท้ายคือมากกว่าครึ่งนะคะ จะมีค่ามากที่สุดค่ะ ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนโดยใช้เศษ1ส่วน2เป็นเกณฑ์ หรือใช้ครึ่งหนึ่งความครึ่งนะคะเป็นเกณฑ์ คำสั่งมีอยู่ว่าให้เปรียบเทียบเศษส่วนโดยเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลงในช่องว่างนะคะ ตัวอย่างแรกค่ะ เศษ2ส่วน4กับเศษ5ส่วน8เราจะเปรียบเทียบโดยใช้ความครึ่งเป็นเกณฑ์นะคะ เศษ2ส่วน4เป็นอย่างไร เป็นน้อยกว่าครึ่ง ครึ่งหรือเป็นมากกว่าครึ่งคะ เป็น ครึ่งหนึ่งนะคะ เศษ5ส่วน8ค่ะ เป็น มากกว่าครึ่งนะคะ ดังนั้นครึ่งหนึ่งจะเป็นยังไงกับกว่ามากกว่าครึ่ง จะ น้อยกว่านะคะ ถูกต้องค่ะ ข้อที่2ค่ะ เศษ3ส่วน6กับเศษ5ส่วน10ค่ะ เศษ3ส่วน6มีค่าเป็น ครึ่งหนึ่งพอดี เศษ5ส่วน10มีค่าเป็น ครึ่งหนึ่งพอดีค่ะ ดังนั้น2จำนวนนี้ก็จะ เท่ากันนะคะ เพราะครึ่งเท่ากันเลย ต่อไปค่ะ เศษ8ส่วน14ค่ะ กับเศษ12ส่วน30เศษ8ส่วน14มีค่าเป็น มากกว่าครึ่งนะคะ แล้วเศษ12ส่วน30มีค่าเป็น น้อยกว่าครึ่งนะคะ มากกว่าครึ่งจะเป็นยังไง กว่าน้อยกว่าครึ่งคะ จะ มีค่ามากกว่านะคะ ต่อไปตัวอย่างที่4ค่ะ เศษ10ส่วน10กับเศษ1ส่วน2ค่ะ เศษ10ส่วน10นะคะ มีค่าเป็น มากกว่าครึ่งนะคะ แล้วเศษ1ส่วน2ล่ะคะ มีค่าเป็น ครึ่งหนึ่งนะคะ มากกว่าครึ่งเป็นยังไงกว่าครึ่งลูก มากกว่านะคะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่5เศษ3ส่วน8เป็นยังไงกว่าเศษ12ส่วน20คะ เศษ3ส่วน8มีค่า น้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วเศษ12ส่วน20ค่ะ มีค่า มากกว่าครึ่งนะคะ ดังนั้นน้อยกว่าครึ่งจะเป็นยังไงกว่ามากกว่าครึ่งคะ จะต้อง น้อยกว่านะคะ ต่อไปค่ะ เศษ2ส่วน4ค่ะ เศษ2ส่วน4มีค่าเป็นอย่างไร กับเศษ7ส่วน16ค่ะ เศษ2ส่วน4มีค่า ครึ่งหนึ่งนะคะ และเศษ7ส่วน16ค่ะ มีค่า น้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งจะเป็นยังไงกว่าน้อยกว่าครึ่งหนึ่ง จะ มากกว่านะคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเรามาลองทำแบบฝึกหัดวันนี้กันค่ะ วันนี้นะคะให้เราเขียนวันที่นะคะ วันพฤหัสบดีที่ 9 กันยายน พศ 2564 จากนั้นขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย วันนี้เป็นแบบฝึกหัดที่ 5 แล้วนะคะ คำสั่งมีอยู่ว่าให้เปรียบเทียบเศษส่วนโดยเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลงในช่องว่างนะคะ ก็ให้เด็กๆเขียนโจทย์ลงไปเลยทั้ง 6 ข้อ แล้วก็เติมเครื่องหมายลงไปในช่องว่างให้เรียบร้อย เมื่อเสร็จแล้วก็ขีดเส้นใต้ขั้น พร้อมเขียนชื่อชั้นเลขที่ค่ะ แล้วจากนั้นก็ถ่ายรูปส่งให้แม่ครูนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคาบเรียนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ